สวัสดี FC ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมสวนพี่เบียบนะคะ นี่เป็นเบอร์ของพี่เบียบนะคะท่านผู้ชม โทรหรือ add ไลน์ได้เบอร์นี้นะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ เบอร์นี้เลยนะ วันนี้พี่เบียบก็มีลูกไม้เพิ่งของเขาเพิ่งจะเริ่มโตนะคะท่านผู้ชมค่ะเพราะเป็นถาดแรกนะคะ นี่เริ่มโตแล้วนะคะ แข็งแรงนะคะ พี่เบียบแบ่งให้กระถางละ20 บาทนะจ๊ะนี่นะคะป้าแมวพาดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ มีคะหลายสีนะคะท่านผู้ชมจ๋าในกระถางมี2ต้นนะคะ ในกระถางของพี่ระเบียบมี2ต้นนะคะ20 บาทนะคะ พี่ระเบียบแบ่งปันให้นะจ๊ะ นี่สวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่เห็นไหมคะ นี่อันนี้ก็เป็นออกมาเป็นใบขาวๆแล้วก็กัดมาสี dark ๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ท่านผู้ชมก็จับคะเขาได้นะคะให้พี่ระเบียบจับคะให้นะได้นะคะสวยๆเลยเดี๋ยวโตขึ้นมาเขาจะกัดสีอีกนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋าไม่ใช่อยู่แค่นี้นะจ๊ะ ด้านนี้เขาใส่กระถาง4 นิ้วไว้นะคะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมซื้อด้านนี้ก็20 บาทเหมือนกันนะจ๊ะนี่นะคะก็ใส่กระถาง4 นิ้วไว้แล้ว ถ้าไปถึงท่านผู้ชมก็ไม่ต้องเปลี่ยนกระถางแล้วนะคะ นี่นะคะ มีกระถาง4 นิ้วด้วยนะด้านนี้นะคะ ซึ่งราคาลูกไม้กระถางละ20 บาทนะจ๊ะนี่นะคะ กระถาง4 นิ้วนะคะ อยู่ในกระถาง4 นิ้วคือพี่ระเบียบเขาใส่เผื่อลูกไม้โตไปเลยนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนกระถางบ่อยนะจ๊ะด้านนี้นะ กระถางละ20 บาทจ้ะ ค่ะต่อมาด้านนี้นะคะท่านผู้ชมพี่เบียบเขาก็จัดไว้4ชุดนะคะท่านผู้ชมค่ะ4ชุดนะ
เป็นเซต
ชุด เป็นชุดเริ่มชุดที่1ก่อนนะคะป้าแมวอ่านให้ฟังนะคะท่านผู้ชมค่ะมี
กีฬา
ศิลาหุ้มทองหน้าเหลืองนะคะนี่นะคะมีติดป้ายมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ณเมืองนนท์นะคะท่านผู้ชมณเมืองนนท์นะคะ แล้วก็ลูกไม้ใบกลมนะคะสวยๆเลยนะคะ แล้วก็มี อับสรที่ลุ้นป้ายนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ ลูกไม้ใบกลมนะคะ แล้วก็มีชายชนนะคะ ชุดนี้พี่เบียบเขาขายชุดละ
300พร้อมส่ง
300ส่งฟรีนะคะท่านผู้ชมค่ะ300ส่งฟรีนะคะ มี6กระถางนะคะท่านผู้ชม ต่อมาเป็นชุดที่2นะคะ ชุดที่2อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้ สวยมากนะคะ ลูกไม้นี้นะมีลูกไม้1กระถาง แล้วก็มีศิลาหุ้มทองนะคะท่านผู้ชม มีองค์หญิงทอฝัน มีลูกไม้เรนู แล้วก็บอนกาบบอนกาบสวยมาก นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะบอนกาบ1กระถางนะคะ แล้วก็มี นี่นะคะท่านผู้ชมคะเป็นชายชน กระถางนี้มี3ต้นนะคะท่านผู้ชมค่ะชุดที่2นะคะท่านผู้ชมชุดที่2นะคะ อันนี้เป็นลูกไม้พันดาวนะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นลูกไม้ของพันดาวนะจ๊ะถ้าเป็นพันดาวเขาจะกัดสีเป็นลายจุดนะจ๊ะถ้าเป็นพันดาวนะชุดนี้ก็300ส่งฟรีใช่ไหมพี่เบียบ
ใช่ส่งฟรีค่ะ
ชุดที่ 2ก็ 300ส่งฟรีนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็โทรหาพี่ระเบียบนะคะ ชุดที่1ชุดที่2นะคะท่านผู้ชมค่ะต่อมาเป็นชุดที่3นะคะท่านผู้ชมค่ะชุดที่3นะคะเป็นลูกไม้ใบกลมกัดสีแบบนี้เลยสวยๆเลยนะคะ แล้วก็มีอันนี้ เป็นลูกไม้เรนูนะคะท่านผู้ชม
เรนู
แล้วก็มีเศรษฐีสุพรรณนะจ๊ะท่านผู้ชมค่ะเศรษฐีสุพรรณที่ยังไม่กัดสีนะจ๊ะ แล้วก็มีเจ้าจักรพรรดิ นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้คู่กับชายชนนะคะชุดนี้อยู่ชุดที่3นะคะท่านผู้ชม ชุดที่3ก็300ส่งฟรีนะคะท่านผู้ชมจ๋า300ส่งฟรีนะคะท่านผู้ชม ต่อมาท่านผู้ชมค่ะชุดที่4นะคะชุดที่4มีชายชนป้ายแดงๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้ก็เป็นลูกไม้นะคะท่านผู้ชมติดมาแบบด่างนะคะลูกไม้ ยอดมงกุฎนะคะลูกไม้ยอดมงกุฎนะคะท่านผู้ชมแล้วก็พ่วงด้วยชายชนนะคะกระถางนี้นะอยู่ในชุดที่4นะจ๊ะ แล้วก็มีศิลาหุ้มทองนะคะท่านผู้ชมค่ะศิลาหุ้มทองแล้วก็มีลูกไม้มีณเมืองนนท์มีชมพูทวีปนะคะชุดที่4นะคะพี่ระเบียบให้อยู่ที่550นะคะท่านผู้ชมค่ะ550ส่งฟรีนะคะชุดนี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยได้ลูกไม้ยอดมงกุฎแบบลุ้นด่างไปด้วยนะคะแล้วก็มีชายชน แล้วก็มีศิลาหุ้มทองนะจ๊ะ550ส่งฟรีนะคะชุดนี้ถือว่าคุ้มนะคะท่านผู้ชมจ๋าคุ้มมากๆและสวยด้วยค่ะ ต่อมาเป็นชุดที่5นะคะท่านผู้ชมชุดที่5โอ้โหทำไมพี่ระเบียบจัดโปรวันนี้ให้เยอะแยะเลยอ่ะป้าแมวอ่านให้ฟังนะชุดที่5มีชายชนป้ายสวยๆเลยแล้วก็มีบอนกาบนาคราชนะคะท่านผู้ชมค่ะบอนกาบนาคราชนะคะ แล้วก็มีนี่เลยเจ้าจักรพรรดิกัดสีสวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็มีสีปาด คู่กับชายชนนะคะท่านผู้ชมสีปาดคู่กับชายชนนะจ๊ะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นลูกไม้ไก่ ลูกไม้ไก่ผสมกับเรนูนะคะในกระถางนี้เขามี2ต้นนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ ชุดนี้ก็อยู่ที่500นะคะท่านผู้ชม500ส่งฟรีนะคะชุดนี้นะคะถือว่าสวยแล้วก็นี่ท่านผู้ชมค่ะอันนี้ยิ่งสวยมากเลยเหมือนสร้อยสังวานนะคะ เป็นบอนสีนะคะเป็นลูกไม้นะคะท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมดูสิคะ สวยๆเลยนะคะชุดนี้อยู่ที่500ส่งฟรีนะจ๊ะท่านผู้ชมคะ ถามพี่ระเบียบได้นะคะเบอร์ชุดที่5นะจ๊ะเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูด้านนู้นจ้ะค่ะต่อมาด้านนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวป้าแมวจะแนะนำทีละกระถางนะคะ คือตรงนี้พี่ระเบียบเขาจับฟอร์มกอแล้วก็ขาย ให้ป้าแมวขายทั้งหมด70 บาทถือว่าสุดคุ้มนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่เป็นชายชนคู่กับลูกไม้ด่างนะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้นะคะเป็นชายชนคู่กับลูกไม้ด่างนะคะนี่นะคะเห็นไหมคะท่านผู้ชม ชายชนก็ได้2ต้นด้วยลูกไม้ด่างอีกต้นหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ถือว่าคุ้มนะคะชุดนี้นะคะมีกระถางเดียวนะคะกระถางนี้พี่ระเบียบขอ100 บาทนะเดี๋ยวป้าแมวให้พี่ระเบียบแยกไว้นะคะกระถางนี้นะคะได้ชายชน2ต้นแล้วก็มีลูกไม้ด่างนะคะนี่นะคะลูกไม้ด่างแบบนี้นะ กระถางนี้100 บาทนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะเดี๋ยวป้าแมวพาชมทีละต้นทีละกระถางเลยนะท่านผู้ชมจ๋าโอ้โหวันนี้มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะป้าแมวพาชมนะ เนี่ยนะคะท่านผู้ชมขานี่เป็นลูกไม้เพชรเจ็ดสีลูกไม้เพชรเจ็ดสีคู่กับชายชนนะคะพี่ระเบียบให้70 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นลูกไม้ของ สุดรักท่านผู้ชมขาลูกไม้สุดรักนะคะคู่กับชายชนก็70 บาทท่านผู้ชม อ่านแล้วบอกชื่อได้นะคะหรือแคปหน้าจอได้นะคะนี่นะคะเป็นลูกไม้นะคะคู่กับชายชนนะคะขาย70 บาทหมดเลยนะคะวันนี้นะ อันนี้เป็นลูกไม้ปราสาททองท่านผู้ชมค่ะพี่ระเบียบเขา ถ้าโทรไลน์มาจะดีถ้าเกิดว่าถ้าไม่ใช่ไลน์พี่ระเบียบเขาจะไม่รู้ถ้าแคปหน้าจอแบบเนี้ยเขาจะรู้นะคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็บอกว่าลูกไม้ปราสาททองคู่กับชายชนนะคะบอกพี่ระเบียบด้วยนะนี่เป็นลูกไม้ปราสาททองคู่กับชายชนนะ70 บาทนะคะถ้าหาไม่เจอก็วิดีโอคอลส่องกันดูนะคะท่านผู้ชมจ๋า70 บาทนะไซส์นี้นะ นี่ท่านผู้ชมดูสิคะลูกไม้เขาจะมีการติดด่างๆมาแบบเนี้ยติดปลายใบด่างนี่นะคะท่านผู้ชมเป็นลูกไม้ของเรนูลูกไม้เกาะเกร็ดซึ่งรวมกันนะคะเป็นผสมนะแล้วก็ ในกระถางก็มีชายชนอีกต้นหนึ่งคือว่าขาย70 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะถือว่าชุดนี้คุ้มทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมนี่ป้าแมวพาชมเลยนะนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ กัดออกมาด่างๆแบบนี้แล้วก็ไซส์โตแล้วด้วยนะคะสวยมากนะคะอันนี้เป็นพอลูกไม้พรเจ้าสัวนะคะมีด่างมาแล้วนะท่านผู้ชมจ๋ามีด่างแบบนี้นะ ก็คู่กับชายชนเหมือนกันนะคะ70 บาทนะคะท่านผู้ชมจ๋า70 บาทเนาะ แมวแหวกให้ดูโอ้โหใส่แบบ นี่ท่านผู้ชมดูสิ
ไม่อั้น
มันมีติดด่างทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมคือว่าท่านผู้ชมไม่ต้องเลือกก็ได้นะคะป้าแมวว่าเนาะมันสวยทุกกระถางเลยนะคะนี่ป้าแมวรับรองนะนี่ท่านผู้ชมดูสิคะหรือจะเลือกก็ได้นะคะนี่70 บาทนะคะท่านผู้ชมจ๋า70 บาทนะจ๊ะป้าแมวพาชมเนาะ สวยมากค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่ลูกไม้เขาจะกัดเล่นสี ไม่ใช่ว่าจะอยู่แค่สีเขียวอย่างเดียวนะคะเขาจะเป็นสีอีกค่ะบางทีก็ด่างมาหมดเลยนะคะท่านผู้ชมนี่ ดูสิ หลายต้นนะคะแต่ละกระถางนะ จะมีชายชนควบคู่ไปด้วยเลยทั้งหมดคือ70 บาททุก ไซส์นะคะทุกกระถางนะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกวนอูคู่กับชายชนนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมย้ำดีๆนะคะกวนอูคู่กับชายชนนะจ๊ะ70 บาทนะ คือบอกกับพี่ระเบียบนะคะเพราะพี่ระเบียบเขาก็ยังไม่ค่อยเก่งเรื่องบอนสีเนาะป้าแมวก็แนะนำให้นะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นชายชนคู่กับลูกไม้นพเก้านะคะนี่เป็นลูกไม้นพเก้านะท่านผู้ชมจ๋าสวยนะคะ70 บาท นี่นะคะพี่ระเบียบต้อง เข้าไปฟังไลฟ์แล้วก็จำด้วยนะว่าว่าชื่ออะไรเนาะแต่ FC จะได้ตรงหน้าปกนะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะถึงไม่ตรงหน้าปกป้าแมวก็สวยนะชุดนี้นะสวยมากนะสวยจริงๆลูกไม้ด่างเขานะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมดูสิ อันนี้เป็นอยู่ในตับจังหวัดแม่กลองนะคะนี่นะคะอยู่ในตับจังหวัดแม่กลองนะคะลูกไม้นะจ๊ะลูกไม้นะนี่พระชายชนนะคะ70 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะลูกไม้ตับจังหวัดแม่กลองแถมยังได้ชายชนลุ้นป้ายไปอีกนะคะ70 บาทนะ นี่ท่านผู้ชมแม่ป้าแมวพาดูนะคะเขาจะเริ่มกัดสีแบบนี้นะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะลูกไม้ สวยๆทุกกระถางเลยนะคะท่านผู้ชม70 บาทนะคะสวยมากแล้วต่อมาเป็น เจ้าจักรพรรดิเจ้าจักรพรรดิกัดสีแบบนี้เลย70 บาทท่านผู้ชมค่ะ70 บาทนะ นี่นะคะอันนี้ก็นพเก้าเริ่มกัดสีมาสวยแล้ว นี่นะคะ70 บาทวันนี้พี่เบียบขาย70 บาทหมดเลยนะ3กระถาง200 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ3กระถาง200นะ นี่ปลายใบมาด่างแล้วนะคะนพเก้านะ เขาถึงเขาไม่ด่างค่ะเขาจะกัดสีออกมาแบบนี้นะคะเขาจะสวยมากนะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมค่ะเขาจะสวยๆเขาจะกัดด่างออกมาแบบนี้เขาจะกัดสีออกไปแบบนี้นะคะยิ่งกว่านี้นะคะเขาจะเล่นสีไปนะคะสวยมากนะคะในกระถางนะคะบางต้นก็มีเนี่ยอย่างนี้2ต้นสวยมากจ้ะ70 บาทนะคะ FC นี่นะ70 บาทจ้ะ ต่อมาศิลาหน้าทองเหลือกระถางเดียวนะคะศิลาหน้าทองแบบนี้เหลือกระถางเดียวนะคะนี่นะ เหลือกระถางเดียวแล้วนะจ๊ะ พี่ระเบียบขายให้กระถางนี้เอาไป80 บาทนะจ๊ะเกกระซิบว่าให้80 บาทนะจ๊ะมีกระถางเดียวนะนี่ท่านผู้ชมขาดูลูกไม้เรนูสิคะนี่ เขายิ่งโตยิ่งสวย ปลายใบเขาจะออกมาแบบนี้นะคะ ด่างๆแบบนี้นะท่านผู้ชมกระถางละ70 บาทหมดเลยนะ สวยมากนะคะท่านผู้ชมขานี่นะคะเขาจะออกมาด่างๆใสดักๆนะคะ สวยมากกระถางละ70 บาทจ้ะโอ้โหท่านผู้ชมขาดูสิ ชมพูทวีปชมพูทวีป ลุ้นป้ายวันนี้พี่ระเบียบขายให้เลย70 บาท มีอยู่3กระถางนะคะชมพูทวีปลุ้นป้ายนะนี่เขาเริ่มกัดสีมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะชมพูทวีปนะ70 บาทท่านผู้ชม ท่านผู้ชมค่ะนี่เป็นชายชนของพี่ระเบียบนะคะสามารถเลือกได้เลยนะคะไซส์โตแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่ป้าแมวพาดูนะยกฟอร์มพุ่มๆแบบนี้เลย ท่านผู้ชมดูสิคะนี่นะคะยกฟอร์มพุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ70 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋า70 บาทนะ ในกระถางนี้นะน่าจะมี3ต้นหรือ4ต้นก็ไม่แน่ใจมีเยอะนะคะท่านผู้ชมไม่ใช่มีแค่กระถางที่ป้าแมวยกกระถางเดียวนะมีเยอะนะพี่เบียบเหยียบวางตรงนู้นก่อน เนี่ยท่านผู้ชมนี่นะคะนี่เห็นไหมนี่เป็นชายชนนะคะนี่กระถางละ70 บาทนะจ๊ะต้นใหญ่แล้วต้นใหญ่แล้วเขาก็มี2ต้นนี่นะป้าแมวพาดูนะนี่ท่านผู้ชมจ๋าลุ้นป้ายลุ้นด่างเขามีโอกาสป้ายแดงนะคะท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสนะจ๊ะอันนี้มีโอกาสนะท่านผู้ชมจ๋ากระถางละ70 บาทอ่ะท่านผู้ชมถามว่าป้าแมวถ้าต้นเดียวเท่าไหร่เนี่ยต้นเดียวแบบนี้ไซส์ใหญ่ๆเนี่ยพี่เบียบให้40 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชม40 บาทนะคะอันไหนที่เป็น2ต้นคู่พี่ระเบียบให้70 บาท3ต้นก็70 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋าชายชนรุ่นป้ายนะวิดีโอคอลมาเลือกกับพี่ระเบียบได้นะจ๊ะท่านผู้ชม บางอันก็มี2ต้นแบบนี้ท่านผู้ชมขาป้าแมวว่าสวยนะสวยมากจ้ะถือว่าไม่แพงนะคะนี่เห็นไหมคะท่านผู้ชมจ๋านี่ นะคะ70 บาทถือว่าไม่แพงนะคะท่านผู้ชม พี่ระเบียบบอกว่าถ้าซื้อ5ต้นน่ะ จะแถมต้นนึง
ใช่
ค่ะนี่นะ
ห้าต้นแถมต้นหนึ่ง
5ต้นโปร5ต้นแถมต้นด้วยนะคะท่านผู้ชมขานี่นะคะโปร5ต้นแถมต้นนะคะไม่ว่าจะเป็น70เป็น40ก็คือแถม1ต้นนะคะท่านผู้ชมหรือจะซื้อ3ต้น200 บาทก็ได้คือไม่แถมแล้วเนาะ3ต้นเนี่ยนะคะคือลดไปแล้วนะคะท่านผู้ชมขาค่าส่งก็มาเหมาอยู่ที่70
ใช่
บาทนะจ๊ะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมขาบอนกาบด่างสวยๆแบบนี้เลยพี่ระเบียบให้ต้นละ100 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชม
ตั้งแม่ได้แล้ว
ไซส์ตั้งแม่ได้แล้วนะคะต้นละ100 บาทนะแล้วส่วนนางไหมคู่ชายชนเนี่ยมีกระถางเดียวพี่เบียบขอ100 บาทนะจ๊ะนางไหมคู่ชายชนนะขอ100 บาทอันนี้ก็บอนลูกไก่คู่กับชายชนอันนี้ไป70 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชมค่ะอันนี้เป็นองค์หญิงทอฝันที่ยังไม่ป้ายเลยพี่เบียบให้50 บาทนะคะ
ค่ะ
นะ ท่านผู้ชมค่ะไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่กัดสีนะคะนี่เขาอยู่ในร่มถ้าออกแดดไปเขาจะสีสวยมากนะคะองค์หญิงทอฝันนะคะจะกัดแดงวันนี้พี่ระเบียบให้กระถางละ50 บาทนะจ๊ะชายชน อะไรนะ
อ๋อเป็นองค์หญิงทอฝัน
องค์หญิงทอฝันลุ้นป้ายเนาะป้าแมวก็ไปชายชนอีกแกองค์หญิงทอฝันลุ้นป้ายนะจ๊ะท่านผู้ชม ต่อมาเป็นชายชนป้ายแดงแดงแบบนี้เลยพี่ระเบียบขายให้150 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชมค่ะ150 บาทนะ ศิลาหุ้มทองหน้านี้ท่านผู้ชมค่ะ พี่เบียบ คือยังว่าเขายังไม่โตเท่าไหร่นะจ๊ะยังไม่โตเท่าไหร่นะแต่เขารอดแล้วนะพี่ระเบียบให้กระถางละ70 บาทนะ กระถางละ70 บาทนะจ๊ะไซส์นี้นะ ท่านผู้ชมค่ะอันเนี้ยเป็นลูกไม้นะคะท่านผู้ชมลูกไม้ คล้ายเดือนพฤษภานะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้ลูกไม้นะคะถ้าเป็นเดือนพฤษภาเขาจะขอบใบเขาจะเขียวนะคะท่านผู้ชมกลางใบเขาจะเริ่มกัดชมพูนะคะหรือว่าอาจจะเป็นเดือนพฤษภาก็ได้นี่ป้าแมวไม่แน่ใจนะ นี่คือป้าแมวก็คือ ในสายตาป้าแมวว่าคล้ายเดือนพฤษภามากนะคะท่านผู้ชมค่ะลงไปดูนะคะตับเดือนนะคะท่านผู้ชมค่ะตับเดือนพฤษภานะคะอันนี้พี่ระเบียบเขาขายให้อยู่ที่กระถางละ70 บาทนะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ ท่านที่เกิดเดือนพฤษภานะเข้าไปดูเลยนะคะเนี่ยคือเป็นตับเดือนพฤษภานะคะเนี่ยนะคะเขาจะกัดขอบใบเขาจะเป็นเขียวๆแบบนี้นะคะเดือนพฤษภาแล้วตรงกลางที่ป้าแมวจำได้เขาจะกัดเป็นชมพูแบบนี้นะคะอันนี้ลูกไม้นะคะนี่ลูกไม้ป้าแมวย้ำนะคะ นี่คล้ายเดือนพฤษภานะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋า ถ้าถือว่าถ้าใช่ก็ถือว่าท่านผู้ชมโชคดีไปนะคะสำหรับท่านที่เกิดเดือนพฤษภานะจ๊ะนี่70 บาทนะจ๊ะ ค่ะต่อมาเป็นลูกไม้เนี่ยท่านผู้ชมค่ะจะกัดสีแบบนี้เลยนะคะยิ่งโตเขาจะกัดสีสวยมากนะคะเป็นลูกไม้ไก่นะ ลูกไม้ไก่ตรงนี้พี่เบียบขายให้50 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชมลูกไม้ไก่50 บาทนะจ๊ะด้านนี้นะ นี่นะคะลูกไม้ไก่50 บาทเขาจะกัดสีออกมาเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่คือเขายังไม่โดนแดดนะคะนี่ กระถางละ50 บาทนะจ๊ะ แมวก็จะขอ อันนี้พี่ระเบียบจัดเป็นชุดสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมค่ะชุดสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ300ส่งฟรีนะคะชุดสุดท้ายนะชุดที่6ป้าแมวอ่านให้ฟังนะคะ มีอะไรนะพี่เบียบตัวเนี้ย
ต้นนี้อศิลาหุ้มทอง
ศิลาหุ้มทอง หน้าทองนะคะท่านผู้ชมศิลาหุ้มทองหน้าทองนะคะแล้วก็มีณเมืองนนท์นะคะท่านผู้ชมมีองค์หญิงทอฝัน นะคะ แล้วก็มีรัตนสินรุ่นป้าย แล้วก็ลูกไม้ต้นนี้กระถางนี้นะคะแล้วก็มีลูกไม้ไก่นะคะคู่กับชายชนนะคะ300ส่งฟรีนะคะท่านผู้ชมค่ะ300ส่งฟรีนะจ๊ะท่านผู้ชมนี่นะคะถือว่า ได้คุ้มนะคะท่านผู้ชมค่ะ300ส่งฟรีท่านผู้ชมนับติได้6กระถางเท่ากับกระถางละ50 บาทเองนะคะท่านผู้ชมจ๋าโอ้โหวันนี้พี่เบียบจัดโปรแล้วได้ถูกทุกชุดเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะเดี๋ยวป้าแมวฝากเบอร์ของพี่ระเบียบไว้ท้ายคลิปด้วยนะท่านผู้ชมช่วยไลค์กดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube ป้าแมวตลาดบอนสีด้วยนะคะท่านผู้ชมจ๋าช่วยบอกต่อนะคะป้าแมวก็มีพี่น้องหลายๆท่านนะคะ มาฝาก ขายในช่อง YouTube ป้าแมว ซึ่งบอนสีราคาไม่แพงนะจ๊ะท่านผู้ชม นี่เป็นเบอร์ของพี่ระเบียบนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋าเป็นเบอร์พี่ระเบียบนะ มี6ชุดเนาะพี่เบียบเนาะ
ใช่ใช่
สวยมากค่ะท่านผู้ชมจ๋า ชุดที่6นะคะท่านผู้ชม ชุดที่6ก่อนนะคะ ชุดที่6นี่นะคะป้าแมวอ่านให้ฟังนะ มีศิลาหน้าทอง1ต้นณเมืองนนท์นะคะท่านผู้ชม
นพเก้า
อันนี้องค์หญิงทอฝันนะคะท่านผู้ชมขาต่อมาก็เป็นรัตนสินลุ้นป้ายแล้วก็ลูกไม้เนี่ยบางคนเขาจะเรียกลูกไม้ Black Pearl นะคะท่านผู้ชมขาลูกไม้ Black Pearl นะบางท่านก็จะเรียกนะคะ เป็นลูกไม้นะ แล้วมีไก่คู่กับชายชนนะคะ ชุดที่6นะ300 บาทนะคะท่านผู้ชม300 บาทส่งฟรีนะจ๊ะเดี๋ยวป้าแมวมาทวนให้ฟังอีกครั้งนะคะ ชุดที่1ชุดที่1มีนี่นะคะ อะไรไม่แบบตัวเนี้ย
ศิลาหุ้มทองหน้าเหลือง
ศิลาหุ้มทองหน้าทองนะคะ นี่ในป้ายแล้วนะคะ
อืม
อันนี้ก็เป็นลูกไม้สวยๆเลยใบกลมนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็มี จะอับสรสวรรค์ลุ้นป้ายนะจ๊ะแล้วก็ลูกไม้ใบกลมนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ ลูกไม้ใบกลมสวยมากนะคะ แล้วก็มีชายชน มีณเมืองนนท์นะคะ อันนี้อยู่ชุดที่1นะคะท่านผู้ชมโอ้ยถูกมาก ถือว่าท่านผู้ชมได้คุ้มอ่ะเหมือนกับได้กระถางละ50 บาทไปเลยนะคะ แถมส่งฟรีอีกต่างหากจากท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ ส่งฟรีต่างหากนะค่ะ แล้วมาชุดที่2นะคะ มีบอนกาบนี่นะคะ บอนกาบสวยๆเลย มีลูกไม้เรนู องค์หญิงทอฝัน แล้วก็มีลูกไม้พันดาว ชายชนนะคะ
ปอปอ
แล้วก็มีนี่ ขาดไม่ได้เลยศิลาหน้าทองนะ
ศิลา ใช่ใช่
300นะคะ ชุดที่2นะ ชุดที่3ก็ยัง300เหมือนกัน300ส่งฟรีอันนี้เป็นลูกไม้นะพี่เบียบ ชุดที่3เป็นลูกไม้นะคะ ไม่ใช่เศรษฐีสุพรรณนะ เป็นลูกไม้นะคะท่านผู้ชมป้าแมว ขอโทษขออภัยนะพี่เบียบจำผิดนะ เป็นลูกไม้สวยๆนะจ๊ะนี่ก็ลูกไม้เรนูนะคะท่านผู้ชมนี่ นะคะสวยๆเลยนะ นี่ลูกไม้ใบกลมนะคะท่านผู้ชม แล้วก็มีเจ้าจักรพรรดินะคะ เจ้าจักรพรรดินี่ลูกไม้ กัดลายออกมาแบบนี้คู่กับชายชนนะคะ ชุดที่3ก็300ส่งฟรีค่ะ แล้วมา มีมาชุดที่4ชุดที่4เนี่ยสวยและคุ้มด้วย มีชายชนป้ายแดง มีศิลาหุ้มทอง อันนี้ลูกไม้สวยมากนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ แล้วก็มีณเมืองนนท์ชมพูทวีป แล้วก็มีลูกไม้ นี่นะคะสวยๆเลยมงลูกไม้ยอดมงกุฎนะจ๊ะท่านผู้ชมพ่วงด้วยชายชนอีกนะคะ ในชุดนี้นะคะ ที่บอกว่า550ส่งฟรีนะ
ใช่ใช่
550ส่งฟรีนะจ๊ะ ต่อมาชุดนี้นี่ท่านผู้ชมชุดที่6ไอชุดที่5นี่ชุดที่5มีลูกไม้ใบกลมแบบนี้นี่ ลูกไม้นี่ท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะ แล้วมีสีปาดคู่กับชายชนนะคะ แล้วมีเจ้าจักรพรรดิท่านผู้ชมค่ะเจ้าจักรพรรดินะจ๊ะนี่ นะคะท่านผู้ชมบนนาคราช ชายชนนี่นะคะ ชุดที่5นะคะท่านผู้ชมค่ะค่ะป้าแมวขอสวัสดีไปกับ บอนสีสวยๆบ้านพี่ระเบียบนะคะ สวัสดีจ้า